จริงไหมโอท็อปที่เขาบอกว่าตัวขับจริงๆแล้วอยากจะขับรถแรงๆนั้นแหละเวลาแข่งขันรถไม่แรงไม่ค่อยอยากจะขับ
ส่วนตัวผมรถไม่แรงไม่อยากขับเอาจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวนะพี่เพราะอยู่ที่ว่าเขาผมได้รับมอบหมายมาได้ขับแล้ว
เออ เออ
เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดพี่รถแรงใครก็อยากขับมาพูดตรงๆนะพี่แต่ถ้าเราได้รับมอบหมายรถไม่แรงเราก็ต้องขับ
เออ เออ
เพราะไงถึงว่ามีรถแรงให้ขับแต่ถ้าสมมติว่าเราประจำรถไม่แรงอยู่เราจะไปโดดขับรถแรงมันก็ไม่ได้เราต้องอยู่กับคนที่เขาเอาเราก่อน
แล้ว
มาให้เราขับก่อนพี่
ในมุมอย่างเราเองหลายคนให้การยอมรับเรื่องการขับรถ
ครับพี่
หลายคนให้การยอมรับแต่พอไปขับรถไม่แรงแล้วในส่วนนี้เราจะมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยผลงานกูแสดงออกไม่ได้เต็มที่หรือยังไงไหมหรือยังไง
มันก็ถามว่าไม่ผมไม่ส่วนตัวไม่ค่อยคิดอย่างนั้นนะพี่
เออ
เรามีหน้าที่ขับอย่างเดียวพี่
ทำให้เต็มที่
ทำให้เต็มที่แต่ถ้าสมมติว่าคันนั้นยังไม่ได้เราก็แนะนำเขาว่าต้องไปปรับแก้ปรับปรุงตรงไหนแล้วค่อยมาวิ่งกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
ผมว่าเชื่อว่าคนที่ยังทำไม่แรงไงก็ทำแรงได้พี่อยู่ที่ว่าต้องหากันอย่างเดียวหากันให้เจอ
ตัวขับมีความสำคัญ
ใช่พี่ต้องบอกอาการรถให้ตรง
อืม
ประมาณนั้นครับผม
ก็เรียกได้ว่าผมไม่ได้เลือก
ใช่ไม่ได้เลือกพี่ใครให้ขับขับหมดครับไม่เกี่ยงแต่รถแรงรถไม่แรงขับหมดพี่
เออ
ไม่ซีเรียสขอแค่ได้ขับ
นี่ชัดเจนนะ
ครับ ใช่พี่